สืบนอยกมือสืบนครบาลยกมือ ยกมือ ยกมือหลังไป หลังไป อย่าขยับ
โทรศัพท์
ใส่กุญแจ
อย่าดื้อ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 
สืบนอยกมือสืบนครบาลยกมือ ยกมือ ยกมือหันหลังไป หลังไป อย่าขยับ
โทรศัพท์
มาออกมา นี่เป็นหมายจับศาลอาญากรุงเทพใต้นะ เราชื่อวิษณุ
ครับ
นี่นะ กระทำความผิดฐานบุกรุกเคหสถานกระทำชำเราแก่เด็กอายุยังไม่เกิน13 ปีทำไมต้องทำกับเด็กวะ
พี่ต้องเอาเด็กมาคุยผม คือ เขาน่าจะโกหกหมดอะ เพราะว่ามันโกหกแต่แรก
จะบอกว่าเด็กโกหกใช่ไหม
ใช่ผมดันจำที่อยู่เขาได้ผมก็เลยไปรอดักอย่างที่เขาว่ากันเนี่ยว่าผมไปดักไปซุ่ม มันไม่ได้การดักการซุ่มแต่มันเป็น เพราะว่าผมรู้ว่าอยู่ตรงนี้
แล้วที่ตำรวจมาเจอเราเจอตรงไหน
ครับ ที่ลิฟต์ครับ
อย่างนี้เรียกซุ่มไหม
ครับซุ่ม
อ้าวเหรอเอาที่อย่างนี้เรียกซุ่ม
ครับ
แต่ที่ของเต้ยบอกไม่ซุ่ม
ไม่บอกไม่ซุ่มครับ
เจอตำรวจตรงไหน
ประตูนะ
ตอนนี้ก็
เปิดมาแล้วยังไง
แต่คนนั้นแต่คนที่มีอายุหน่อย
เปิดมาแล้วเจอเลย
ครับ
ตกใจไหม
ตกใจครับ
ฮะอย่างนี้เรียกซุ่มไหม
ตอนนี้แจ็คเขาอยู่ที่กันอยู่แล้ว
ใช่ครับซุ่มครับ
แจ็คอยู่แล้ว
ไม่ได้จับได้ไงอยู่ในห้องน้ำ
เข้าไปห้องน้ำเขาดึงผมเข้าห้องน้ำเพราะว่าตาเคาะไอ้เคาะประตู ก็บอกแล้วเราก็ไม่ได้มีอะไร
ลูก12 ปีแล้ว40แล้วนะไม่ใช่รุ่นลูกรุ่นหลานแล้วนะ